ทุกคนครับนี่ วันนี้ผมจะพาทุกคน ไปเดินบนเขาพวกนี้แหละครับนี่ เนี่ยเขาลูกนี้ไปดูเลย ครับนู่นเลยครับเห็นแต่เขาทั้งนั้น นี่ตอนนี้กำลังเดินทางเข้ามาแล้วครับนี่ อ่าเดี๋ยวไปจากตรงนี้ไปนะครับก็จะเป็นเป็นทางลูกรังไปแล้วครับ อันนี้ก็เขานะครับนี่ฝั่งนี้ก็เขาทั้งนั้นเลย บริเวณนี้ผักหวาน กระบุก กระเจียวเห็ดนะครับเยอะมาก เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะได้ไหมนะครับ เดี๋ยวพ้นพ้นจากไร่มันของชาวบ้านไปแล้วก็จะเป็นป่าแล้วครับ อีกประมาณหนึ่งกิโลหรือสองกิโลนะครับก็จะถึงเขาแล้วครับ นะครับเราลูกที่เราจะไป ครับตามผมมาเลยครับผม ครับเข้าเขตทาง ทรายครับทางลูกรัง นะครับภูเขาที่เราจะไป นี่ครับบริเวณนี้เป็นเขาทั้งนั้นแหละครับ นี่ชาวบ้านไปหาเห็ดมาครับ ได้ไหมได้ไหม ครับชาวบ้านไปหาเห็ดเลย ไปครับเอารีบไป เขาเก็บมาแล้วเรายังไม่เข้าป่าเลย สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็ ท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ผมศักดิ์สายแคมป์นะครับก็จะพาทุกคน ไปเที่ยวบนเขาบริเวณใกล้ๆบ้านนะครับ ก็จะไปเก็บ หวาน กระบุก กระเจียวเห็ด นะครับแต่ไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้างช่วงนี้ พวกเห็ดพวกกระเจียวเนี่ยกำลังจะงอกนะครับ ก็จะลองไปหาดูถ้าเผื่อโชคดีก็จะได้ช่วงไม่ดีก็อาจจะไม่เจอนะครับ แต่วันนี้ จะได้อะไรบ้าง ขอเชิญทุกคนตามผมไปเลยครับ ด้านบน นะครับบริเวณนี้จะเป็นเขา ที่สามารถจะหากระบุกผักหวานและเห็ด กระเจียวได้นะครับ ไปครับ บริเวณเขาที่ผมจะพาทุกคนขึ้นไปหากระบุกหาผักหวานนะครับ หากระเจียวหาเห็ด เป็น ภูเขาหินนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเราจะเจอไหม แต่เราต้องขึ้นไปก่อน นะครับนี่เป็น เป็นภูเขาหิน ไปครับเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปข้างบน เป็นภูเขานะครับแต่ว่าเป็นเป็นหินเยอะ เราไปดูกันว่าเราจะเจออะไรบ้าง ระหว่างเห็ดกระบุกผักหวานกระเจียว ไปครับ ตามผมมาเลย นะครับเราจะเดินขึ้นไปข้างบน ข้างบนมันจะราบหน่อย ข้างล่างนี่มันจะเป็นหินใหญ่ๆอย่างเงี้ย แต่ข้างบนน่ะ จากที่ขึ้นไปจะจะเป็นที่ราบเรียบนะครับพอเดินหาได้อยู่ พวกกระบุกผักหวาน นี่ครับผมเจอต้นผักหวานแล้วนี่ นี่ครับผักหวานเยอะเลย เก็บก่อนดีกว่า ผักหวานผักหวาน ยอดงามๆเลยครับ นี่เขาเรียกผักหวาน ผักหวานตอนะครับ ผักหวานตอหรือผักหวานกอ ยอดจะยาวนะครับไม่เหมือนผักหวานต้นผักหวานต้นยอดจะสั้นๆขาวๆอ้วๆอวบ อันนี้เหมาะสำหรับต้มจิ้มนะครับนี่ต้มจิ้ม จิ้มกับน้ำพริก ปลาผง โอ้เยอะเลยครับต้นเดียว ตัวเดียว ผักหวานกอเดียว นี่ครับ ไปต่อครับ นี่ต้นต้นกระบุกนะครับนี่ต้นกระบุกกระบุกต้นบุกออกดอกแล้วแก่แล้วมั้งนี่ ต้นเล็กไปครับไม่เอา หาผักหวานดีกว่า ครับบริเวณนี้เป็น ก้อนหินทั้งนั้นเลย ทำเลสวยมากเลยครับถ้าได้ที่แบบนี้ ทำที่พัก ตั้งแคมป์ ลมเย็นดีมาก เราขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่ามีอะไร มันจะมีผักหวานให้เราดูไหม มีกระบุกให้เราเก็บไหม ลองไปดูครับ โอ้ โอ้ ขึ้นมาด้านบนมันจะเป็น พื้นราบครับ ว้าย เป็นเหนื่อยมาก เดี๋ยวดูนะครับ เสียงนกกระทาป่าขันเยอะมากเลย โอ้ ขันชัดเจนเลยครับ เสียงสามสี่ตัวเลยครับ สงสัยตัวไก่มันมองเห็นผมแล้ว โอ้ไม่เห็นมันร้องขันอยู่ ขันดังมากเลย เดินหาผักหวานด้วย ฟังเสียงนกกระทาขันด้วย เดี๋ยวให้มันขันสักพักก่อนให้ดูไปดู เสียงร้องหลายตัวครับ ตัวนี้ใกล้สุดเลย ไปครับไปดูกัน คิดว่าเจอต้นกระบุกแล้วครับ ต้นกระบุก นี่ น่าจะใช่ ใช่ครับใช่ มีดอกด้วย ไม่ใช่ดอกยอดอ่อน ยอดอ่อนครับนี่ ต้นมันเล็ก เห็นว่ามันแรงหรือเปล่า ไม่เอาดีกว่าเล็กไป ไปต่อครับไปต่อ ไปข้างในนู่น อันนี้น่าจะเป็น ตูบหมูบนะครับที่บ้านผมเรียกตูบหมูบ กินได้ครับนี่ ยอดกินได้ ตูบหมูบตูบหมูบ ครับดูป่าเขตนี้ โล่งมากเลยเหมือนกับมีคนมาตัดหญ้าไว้ ข้างล่างโล่งเลย ข้างบนเนี่ยต้นไม้ทึบนะครับแสงเกือบส่องไม่ถึงอ่ะต้นไม้ถี่มาก แต่ข้างล่างนี่โล่งครับสังเกตดู ไม่รู้จะมีไหมผักหวานต้นกระบุก ต้นกระเจียว แต่ทำเลน่าจะมีนะครับเพราะว่าเป็นหิน ผักหวานมันชอบอยู่แบบนี้ พวกกระบุกพวกกระเจียวก็ชอบอยู่แบบนี้ ไปเดินดูครับ เผื่อจะเจอ ครับตอนนี้รู้สึกว่า ผมจะเจอต้นอะไรแปลกๆ ต้นอะไรต้นอึ่งไหม ถ้าถ้าขุดแล้วมีหัวแสดงว่าต้นอึ่งนะ เดี๋ยวลองขุดดูดีกว่า ไม่ใช่ เราเก็บไปดูเป็นตัวอย่าง ถ้าใช่แล้วเป็นสมุนไพร มีประโยชน์เราค่อยกลับมาเอา เอาไปถามผู้รู้ก่อน เริ่ม เริ่มจะเห็นกอผักหวานแล้วแต่ว่าไม่มียอดเลย นี่ ไม่มียอดครับ โอ้รอยมีคนมาหาหรือเปล่า โอ้นี่ครับนี่นี่นี่มียอดแล้วนี่มียอดแล้วมียอดแล้วมันอีกครับ โอ้ผมมองแต่ต้นสูงๆอะ ต้นต่ำๆเราไม่ได้มอง ต้องเดินหาใหม่แล้วครับแบบนี้ โอเคครับเดี๋ยวเก็บ ตรงนี้ก่อนยอดเยอะ มียอดยาวมาก เจออีกแล้วครับเจออีกแล้วครับ นี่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  โอ้เวลาเจอเจอใกล้ๆกันเลย เอาครับเก็บก่อนครับ ยอดงามด้วยนี่ โอเค อันนี้ก็ต้นผักหวานนะครับนี่ แต่ว่า ข้างบนโยนเก็บยอดไปหมดแล้ว เหลือข้างล่างให้เรา เก็บข้างล่างก็ได้นี่ ครับ ข้างบนหมดแล้ว ต้นนี้มีไหมข้างล่างนี่อีกต้นนึง เก็บหมดแล้วครับ นี่อีกต้นหนึ่ง เก็บเก็บได้อยู่ครับเก็บได้อยู่ นี่ฮะ นี่ นี่ฮะ ใส่ถุง นี่กอครับนี่ เก็บก่อนเก็บก่อน นี่ ยอดเยอะอยู่ครับ โอเคครับ นี่ครับผักหวานครับ เหลือต้นละยอดสองยอดครับนี่ คงรอดสายตาคน ครับ นี่ก็ใช่ครับผักหวาน แต่ว่าไม่มียอดอ่ะ เก็บหมดแล้ว ต่อ สะสมไปครับต้นละยอดสองยอด นี่ต้นผักหวานนะครับนี่ ยอดแก่ครับนี่นี่ต้นหนึ่ง นี่ แก่แล้วแหละพวกนี้ เอาไว้ก่อนไปต้มจิ้มได้ครับพวกนี้ ยอดแก่ต้มจิ้มได้ เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน ดีกว่าไม่ได้เลย ถ้าอันไหนเขามอง ไม่เห็นเขาก็แก่ครับถ้าอันไหนคนมองเห็น ก็โดนเด็ดหมด ไปครับ เดินต่อ อันนี้ก็ต้นผักหวานนะครับนี่แต่ว่า รอดสายตาคนนะครับนี่แก่หมดแล้วนี่ ยอดแก่แล้วนี่ ยอดแก่แล้วครับ คงรอดสายตาคน อันไหนที่ต้นโดดๆเขาเก็บหมดแล้ว เรามาช้าไปครับ ไปต่อครับไปต่อ เดินไปเรื่อยๆ ดูครับตอนนี้ก็เดินหาผักหวานมาได้พอสมควรแล้วครับ ไม่ค่อยมีครับเพราะว่าไม่ทันเขา ก็มาเก็บก่อนแล้ว ต้นผักหวานก็เจอเยอะอยู่ครับบริเวณนี้แต่ว่า เก็บไม่ทันครับ ส่วนมาก จะโดนเขาเก็บไปล่วงหน้าก่อนแล้ว คิดว่าคงต้องย้ายภูเขาแล้วครับย้ายสถานที่ สำหรับ บริเวณนี้คงต้องพอแค่นี้แล้วครับ คงไม่มีแล้วแหละเพราะว่าเดินดูประมาณยี่สิบสามสิบต้นเขาเก็บไปหมดแล้วเลยไม่มียอดเลย ครับยังไม่รัดใหม่เลย เดี๋ยวเราไป ภูเขาอื่นดีกว่า บริเวณที่มันมีผักหวาน ครับบริเวณนี้คงหมดแล้วแหละไม่เหลือแล้วแหละ ได้แค่นี้เองครับผักหวาน ได้ไม่เยอะเลยแต่ว่า พอกินอยู่ครับนี่ พอได้กินอยู่พอจิ้มน้ำพริกอยู่ เขามาเก็บไปหมดก่อนแล้วนะครับเรามาช้า คราวหน้าเราต้องไปภูเขาลูกใหม่ อันลูกนี้คงไม่ทันเขาเลยแหละเพราะว่าเขาเขาเดินประจำสังเกตดูทางโล่งเลย เดี๋ยวโอกาสหน้าค่อยออกไปหาเก็บใหม่ สำหรับทริปนี้วันนี้ผมจะพาเก็บผักหวานเก็บกระบุกเก็บกระเจียวเนี่ย ได้แต่ผักหวานครับแต่ว่ากระบุกไม่ได้ยังไม่งอกกระเจียวยังไม่งอก เดี๋ยวโอกาสหน้าค่อยไปดูกันใหม่สำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับ เพื่อดูคลิปต่อๆไป เดี๋ยวผมจะพาเที่ยวป่าที่ข้างๆบ้านผมนี่ อีกหลายคลิปสำหรับคลิปนี้คงประมาณนี้ครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนครับผม กินผักหวานก่อน